ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 991 พี่ชายของหยวนชิงหลิงกอดนางกล่าวอย่างสะอึกสะอื้นดีดีดี อยู่เหวินเฮาเห็นยายหยวนกอดชายผู้นั้นแล้วร้องไห้โฮอย่างฉับพลันก็ค่อนข้างงงงันเล็กน้อยขณะที่อยากจะเข้าไปดึงออกก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าคนผู้นี้น่าจะเป็นพี่ชายแล้วหยุดฝีเท้าลงทันที เห็นพี่น้องทั้งคู่กอดคอกันร้องห่มร้องไห้ในทรวงอกของอยู่เหวินเฮาก็รู้สึกปวดร้าวขึ้นมาอย่างเปี่ยมล้นในพริบตาในตาร้อนเผา พวกเด็กๆเดินเข้าไปเงียบๆดึงเสื้อของคุณลุงร้องเรียกอย่างพร้อมเพรียงกันคุณลุง พี่ชายของหยวนชิงหลิงจึงได้ปล่อยหยวนชิงหลิงน้ำตายังคงคลอเบ้าก้มหน้ามองดูเด็กทั้งสามที่หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างจึงดีใจขึ้นมาทันทีมือหนึ่งอุ้มขึ้นมาคนหนึ่งทิ้งทางหยวนไว้อีกแล้ว เคยเห็นจากในวิดีโอแต่ยืนอยู่ต่อหน้าเช่นนี้จริงๆแล้วก็ยังทำให้พี่ชายของหยวนชิงหลิงมีความรู้สึกเหมือนราวกับอยู่คนละโลกเช่นนั้น วางซาลาเปาและข้าวเหนียวลงก็อุ้มทางหยวนขึ้นมาแล้วจูบลงไปอย่างเต็มที่เด็กดี หยวนชิงหลิงพยักหน้าให้อยู่เหวินเฮาอยู่เหวินเฮาเอาเจ้าแฝดให้นางเดินขึ้นหน้าไปทำมือเคารพท่านพี่ พี่ชายของหยวนชิงหลิงมองดูเขาความรู้สึกแรกคือความพอใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะสีหน้าท่าทางที่สงบและอ่อนโยนทำให้เขาซาบซึ้งเล็กน้อยวางทางหยวนลงจับมือกับอยู่เหวินเฮาพบหน้ากันครั้งแรก อยู่เหวินเฮาค่อนข้างไม่เป็นตัวเองผู้ชายที่มีอายุแล้วทั้งสองคนจับมือกันแบบนี้ค่อนข้างแปลกแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนเกินไปนักเพียงแค่ยิ้มยิ้มได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานแล้ว โทรศัพท์พี่ชายของหยวนชิงหลิงดังขึ้นแล้วเขาปล่อยมืออยู่เหวินเฮาแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแม่อืมเห็นแล้วมีแล้วครับ มีทั้งหมดเลยล่ะครับเด็ก5คนไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องมา ถ้านั่งไม่พอเดี๋ยวผมใช้แอปพลิเคชันเรียกรถแท็กซี่แม่กลับบ้านก่อนเถอะครับกินข้าวหรือยัง นั่นจะต้องยังไม่กินแน่พวกเด็กๆจะต้องหิวแล้วแน่นอนล้วนร้องเรียกคุณลุงเองแล้วยังไม่หิวเหรอครับได้ถูกแล้วซื้อเสื้อผ้าสัก 2-3 ชุดลูกเขยของแม่แต่งตัวค่อนข้างแปลกไปนิดลูกเขยแม่สูงเท่าไหร่ประมาณ188ละมั้งครับหนักเท่าไหร่จากที่วัดด้วยสายตาประมาณ65กิโลกรัมโดยสรุปแม่ก็จัดการได้เลย อยู่เหวินเฮาเห็นเขาพูดเองเออเองกับกล่องที่เอาไว้ถ่ายรูปนั่นรู้สึกขนลุกขนชันเล็กน้อยกระซิบกล่าวกับหยวนชิงหลิงหรือว่าสมองพี่ชายของพวกเราค่อนข้าง หยวนชิงหลิงเช็ดน้ำตาบรรยากาศถูกเขารบกวนทันทีครั้นแล้วก็หัวเราะและตีเขาเล็กน้อยท่านพูดจาเลอะเทอะอะไรนั่นคือโทรศัพท์สามารถสนทนากับคนที่อยู่ไกลมากๆได้สมองพี่ชายท่านใช้งานได้ดีมากอย่างน้อยก็ใช้ได้ดีกว่าท่าน อ๋อรู้แล้วเป็นการส่งผ่านเสียงโดยการควบคุมของจิตใต้สำนึกใช่หรือไม่คนที่นี่แบบพวกเจ้าล้วนทำเป็นหรือ อยู่เหวินเฮาตกตะลึงแต่เขาก็ไม่ค่อยเต็มใจนักข้าก็เพิ่งเคยมาที่นี่และไม่รู้จักสิ่งของอะไรเหล่านั้นที่พวกเจ้าใช้จะบอกว่าสมองของข้าใช้การไม่ได้ได้อย่างไรหากว่าเจ้าบอกให้เขาสู้กับข้าสัก 2-3 กระบวนท่ารับรองว่าเจ้าจะบอกว่าเขาใช้การไม่ได้ อยู่เหวินเฮาดูออกแล้วพี่ชายผู้นี้ไม่ใช่คนที่มีฝีมือสูงส่งของในครอบครัวลมปราณล้วนวุ่นวายไปหมด พี่ชายของหยวนชิงหลิงโทรศัพท์เสร็จกลับมาพาพวกเขาไปในลานจอดรถ ที่เขาขับคือรถ SUV ประเภท 5 ที่นั่งดีที่2คนเป็นทารกที่ใช้มืออุ้มไว้เด็กอายุไม่ถึง3ขวบ3คนฝืนหน่อยก็ยังสามารถเบียดกันเข้าไปได้ อยู่เหวินเฮาจำได้นี่ก็คือรถม้าหนังเหล็กที่ได้เห็นเมื่อครู่วนรอบตัวรถด้วยความสงสัยเป็นอย่างมากรอบหนึ่ง ของสิ่งนี้ไม่มีกำลังจากภายนอกจะลากไปข้างหน้าได้อย่างไรอีกทั้งยังจะเร็วสุดๆอีกด้วย เขานั่งแถวหลังเพราะว่าต้องอุ้มลูกปลดสิ่งของที่แบกออกไว้ท้ายรถเขานั่งตำแหน่งติดกับหน้าต่างเด็ก3คนนั่งด้านซ้ายมือของเขาเป็นแถวพื้นที่แคบๆนี้ทำให้อยู่เหวินเฮารู้สึกอึดอัดเป็นที่สุดมีกลิ่นที่ไม่น่าดมกลิ่นหนึ่ง ยายหยวนรถยนต์เริ่มทำงานในพริบตานั้นเขาร้องเรียกเบาๆคำหนึ่ง หยวนชิงหลิงคาดเข็มขัดนิรภัยดีแล้วหันกลับไปเห็นเขาแววตาที่ทำอะไรไม่ถูกของเขาในใจเกิดความรู้สึกผิดทันทีเคยเห็นรัชทายาทแห่งเป่ยถังที่ห้าวหาญนี่ทำตัวไม่ถูกเพียงนี้ที่ไหนกัน วางใจไม่เป็นไรฝีมือการขับรถของพี่ชายดีมากหยวนชิงหลิงกล่าว อยู่เหวินเฮากอดเจ้าแฝดแน่นกล่าวด้วยความไม่วางใจผู้ใดลากรถข้าไม่เห็น หยวนชิงหลิงหัวเราะแล้วกล่าวประเดี๋ยวข้าค่อยอธิบายต่อท่าน รถเพิ่มความเร็วแล้วเคลื่อนไปด้านหน้าเลี้ยวออกไปได้ครู่หนึ่งก็ขึ้นทางด่วนวงแหวนรอบที่หนึ่งสามารถเลี่ยงรถติดได้จากนั้นไปประมาณ10กว่านาทีก็ถึงบ้านแล้ว ขึ้นวงแหวนรอบหนึ่งแล้วรถก็มีความเร็วมากเป็นพิเศษเร็วกว่าม้าที่เขาขี่เสียอีก ทิวทัศน์สองข้างทางถอยร่นไปทางด้านหลังไม่หยุดแม้ว่าการกั้นเสียงของรถจะไม่เลวแต่ก็ยังได้ยินเสียงลมพัดฮูฮู ในใจของอยู่เหวินเฮายังกังวลขึ้นเรื่อยๆผู้ใดเป็นคนลากรถนี้ลากจนเร็วเป็นที่สุดเช่นนี้เขามองไปทางพวกเด็กๆกลับเห็นพวกเขานิ่งเฉยทั้งกลุ่มไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวโดยสิ้นเชิงเขาพยายามปรับสีหน้าท่าทางทำให้ตัวเองดูเหมือนไม่ตื่นเต้นขนาดนั้นไม่เช่นนั้นก็ขายหน้าจริงๆวงแหวนที่หนึ่งมีกล้องวงจรปิดลดความเร็วเพิ่มความเร็วต่อเนื่องกัน 2-3 ครั้งทำให้ท้องไส้ของอยู่เหวินเฮาปั่นป่วนเล็กน้อยเวียนหัวเหมือนกับเมาเหล้าเขาเอาศีรษะพิงบนหน้าต่างรถเมื่อหน้าต่างรถสั่นสะเทือนโดนศีรษะเขาก็ยิ่งไม่ค่อยสบายตัวขึ้นแล้ว พี่ชายหยวนชิงหลิงเห็นสีหน้าของเขาไม่ค่อยดีจากในกระจกรถมองด้านหลังตกใจเล็กน้อยน้องเขยเมารถเหรอ อยู่เหวินเฮากล่าวอย่างฝืนๆก่อนหน้านี้ไม่เมา ก่อนหน้านี้ก็มักจะนั่งรถมาเสมอไม่รู้ว่าครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น กล่าวตามจริงแล้วรถม้านี้สั่นสะเทือนกว่าเล็กน้อย อีกเดี๋ยวก็ถึงแล้วนายอดทนหน่อยพี่ชายของหยวนชิงหลิงกล่าวจากนั้นกำชับเด็กๆพวกเด็กๆดูแลคุณพ่อของเธอให้ดี รับทราบ ทั้งสามกล่าวพร้อมกัน หยวนชิงหลิงหันไปมองอยู่เหวินเฮาด้วยความเป็นห่วงยังดีอยู่หรือไม่ อยากอาเจียนอยู่เหวินเฮาพยายามอดกลั้นความปั่นป่วนและความรู้สึกไม่สบายไว้สุดๆช่างน่าอายจริงๆอับอายไปถึงบ้านแม่ยายแล้ว ไม่เช่นนั้นท่านนั่งด้านหน้าข้าอุ้มลูกด้านหลังหยวนชิงหลิงกล่าว อยู่เหวินเฮากล่าวอย่างไร้เรี่ยวแรงไม่ใช่ว่าใกล้จะถึงแล้วหรือ ใกล้แล้วพี่ชายของหยวนชิงหลิงตอบรับคำหนึ่งพยายามขับรถให้เสถียรและนิ่งที่สุดเล็กน้อยเพื่อดูแลน้องเขยรัชทายาทที่ฐานะสูงส่งผู้นี้ จากนั้นทุกครั้งที่ผ่านไป1 นาทีอยู่เหวินเฮาก็จะถามคำหนึ่งว่าถึงหรือยัง ถามจนถึงสุดท้ายล้วนแฝงไปด้วยเสียงสะอื้นแล้ว ในที่สุดรถขับเข้าไปในโรงจอดรถจอดนิ่งแล้วลงมาหยวนชิงหลิงลงจากรถช่วยเปิดประตูรถให้เขาทันทีรีบออกมา อยู่เหวินเฮาเอาเจ้าแฝดยัดให้นางนั่งยองลงบนพื้นอยากจะอาเจียนออกมาอย่างหนักสักรอบแต่ก็อาเจียนไม่ออกความรู้สึกไม่สบายเป็นที่สุดนั่นได้ประสบเป็นครั้งแรกจริงๆหยวนชิงหลิงเอาเจ้าแฝดให้พี่ชายจากนั้นไปดึงเขาดีขึ้นหน่อยหรือไม่ ดีขึ้นหน่อยแล้วอยู่เหวินเฮายืนขึ้น ข้างหูยังเป็นเสียงลมหวิวหิวอยู่เล็กน้อย พี่ชายของหยวนชิงหลิงกล่าวว่าพวกเราขึ้นไปก่อนคุณพ่อคุณแม่ซื้อเสื้อผ้ามาแล้ว อีกเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว พวกเด็กๆวิ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วอยู่เหวินเฮารีบเรียกให้หยุดอย่าวิ่งมั่วซั่วเดี๋ยวก็หลงทาง พวกเขารู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหนพี่ชายของหยวนชิงหลิงยิ้มแล้วกล่าว มีเพื่อนบ้านสองคนหยุดรถลงมาสังเกตอยู่เหวินเฮาและหยวนชิงหลิงอย่างละเอียด 2-3 ครั้งยิ้มพลางเอ่ยถามพี่ชายของหยวนชิงหลิงคุณหมอหยวนสองคนนี้เป็นใครกันเหรอ ลูกพี่ลูกน้องกับน้องเขยเพิ่งถ่ายละครกลับมายังไม่ได้ล้างเครื่องสำอางหน้า เป็นดาราหรอกเหรอยอดเยี่ยมลูกพี่ลูกน้องของคุณเหมือนด็อกเตอร์หยวนมากเฮอช่างน่าเสียดายด็อกเตอร์หยวนจริงๆเลย คนเหล่านี้หยวนชิงหลิงล้วนรู้จักคิดไม่ถึงว่าชีวิตนี้ยังจะพบเจอได้อีกในตาร้อนเผาเล็กน้อยแต่ตอนนี้ทำได้เพียงแสร้งทำเป็นไม่รู้จักพยักหน้าให้พวกเขาเป็นมารยาท บอกลากับเพื่อนบ้านแล้วไปทางในบ้านเพราะกลัวว่าอยู่เหวินเฮาขึ้นลิฟต์แล้วจะเวียนหัวอีกรอบ ดังนั้นหยวนชิงหลิงจึงเดินขึ้นบันไดเป็นเพื่อนเขา วน7 รอบ 8 รอบอยู่เหวินเฮารู้สึกแปลกใจเป็นที่สุด ข้ายังคิดว่าเหล่านี้เป็นหอคอยสูงซะอีกคิดไม่ถึงว่าล้วนเป็นบ้านของพวกเจ้า บ้านของพวกเจ้าช่างสูงนัก หยวนชิงหลิงกล่าวอธิบายไม่ใช่ตึกนี้มี10 กว่าชั้น ในหนึ่งชั้นมี4 ครอบครัวพวกเราเรียกเหล่านี้ว่าห้องชุด หลังจากที่พ่อค้าผู้บุกเบิกสร้างเสร็จแล้วก็ขายเป็นห้องห้อง หนึ่งชั้นมี4 ครอบครัวเช่นนั้นในนี้ก็มีคนอื่นอีกมากมายเช่นนั้นหรือ ใช่แล้วทั้งหมู่บ้านใหญ่ๆนี้ประมาณ 2,000 ครัวเรือนหยวนชิงหลิงกล่าว อยู่เหวินเฮายังคงคิดไม่ตกกับรถนั่นขึ้นมาอีกผู้ใดเป็นคนลากรถกันแน่ล่ะช่างลากได้เร็วยิ่งนัก ประเดี๋ยวค่อยพูด ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 992 ขึ้นมาถึงชั้นพวกเด็กๆก็ต้อนรับอยู่ที่ประตูแล้วพวกเขาชำนาญทางราวกับว่าเป็นบ้านของตัวเองเช่นนั้นยังจะขึ้นหน้าไปพยุงอยู่เหวินเฮาอีกท่านพ่อสุขภาพเช่นนี้ของท่านไม่ไหวพะยะค่ะกลับไปยังจำเป็นต้องฝึกซ้อมหน่อย อยู่เหวินเฮาอดกลั้นความวู่วามที่อยากจะตีพวกเขาสักหนึ่งทีเดินตามพวกเขาเข้าบ้าน ทันทีที่เข้าบ้านก็เห็นรูปภาพขนาดใหญ่มากรูปหนึ่งแขวนอยู่ที่ห้องรับแขกรูปภาพก็คือพวกเขาทั้งครอบครัวขณะที่ถ่ายวิดีโอนั่น สุดท้ายรวมกันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วถ่ายรูปรูปนี้ มีความรู้สึกคุ้นเคยเช่นนี้จิตใจของอยู่เหวินเฮาก็สงบมั่งคงขึ้นเป็นอย่างมากทันใด วางเจ้าแฝดไว้บนโซฟาพี่ชายของหยวนชิงหลิงก็อ้าแขนทั้งสองข้างออกกล่าวด้วยดวงตาแดงเล็กน้อยยินดีต้องรับน้องสาวกลับบ้าน ตั้งแต่เข้าบ้านหยวนชิงหลิงก็กลั้นน้ำตามาโดยตลอดทุกอย่างเบื้องหน้าล้วนเหมือนความฝันเช่นนั้นหากไม่ใช่ลูกๆและเจ้าห้าอยู่ข้างกาย นางจะต้องคิดว่าตัวเองฝันไปจริงๆมองดูพี่ชายเบ้าตาแดงนางพุ่งเข้าไปในอ้อมกอดของเขากล่าวสะอึกสะอื้นฉันฝันก็คิดไม่ถึงว่าจะสามารถกลับมาได้ ความรักความผูกพันเช่นนี้ทำให้คนซาบซึ้งแต่พวกเด็กๆกลับเรียกให้อยู่เหวินเฮาไปนั่งบนโซฟาซาลาเปากระโดดโลดเต้นไปเปิดโทรทัศน์อยู่เหวินเฮากำลังจะอุ้มเจ้าแฝดขึ้นมาใครจะรู้ทันใดนั้นได้ยินเสียงดังขึ้นในโทรทัศน์ยังมีคนปรากฏตัวอีกทำให้เขาทั้งคนตกใจจนสะดุ้งโหยงขึ้นมาตะคอกอย่างเฉียบขาดคำหนึ่งผู้ใด ท่านพ่อเป็นละครในโทรทัศน์หน้าพะยะค่ะซาลาเปาหันกลับไปมองเขาแวบหนึ่งแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยการเยาะเย้ย อยู่เหวินเฮาไม่ทันได้สนใจจัดการความไม่เคารพของเขา มองโทรทัศน์นั่นอย่างระมัดระวังคิดไม่ถึงว่าในกล่องใหญ่นั่นจะมีคนแสดงละครนี่เป็นโลกอะไรกันแน่นะตะลึงจนลืมตาอ้าปากค้าง ทังหยวนกล่าวด้วยความเข้าอกเข้าใจท่านพ่อเป็นการถ่ายทอดสัญญาณพะยะค่ะ อ๋อถ่ายทอดเขาเข้าใจ ด้านนอกประตูเสียงกุญแจดังขึ้นพี่ชายของหยวนชิงหลิงปล่อยหยวนชิงหลิงเปิดประตูอย่างรวดเร็วศาสตราจารย์หยวนถือกุญแจอยู่ตะลึงครู่หนึ่งจึงเห็นหยวนชิงหลิงชะโงกหัวออกมาจากด้านหลังของพี่ชาย แม่ของหยวนชิงหลิงตามอยู่ด้านหลังของเขาทั้งสองหิ้วสิ่งของมากมายก่ายกองมองดูหยวนชิงหลิงนิ่งๆน้ำตาพุ่งขึ้นมาในตาของทั้งสองด้วยความรวดเร็วพี่ชายของหยวนชิงหลิงเข้าไปรับของสูดหายใจลึกๆเฮือกหนึ่งพ่อครับแม่ครับน้องกลับมาแล้วครับ ดวงตาทั้งหกประสานกันล้วนเป็นความเลือนรางทั้งผืนใครก็ล้วนมองไม่ชัดว่าเป็นใครเมื่อครู่ก่อนจะกลับมาศาสตราจารย์หยวนก็กำชับเธอครั้งแล้วครั้งเล่าประเดี๋ยวจะต้องใจเย็นใจเย็นระงับไว้อย่าให้ลูกสาวเห็นถึงความตื่นเต้นเกินไปของเธอจะได้ไม่ทำให้จิตใจของลูกสาวเป็นทุกข์เพราะคิดไว้แล้วว่าลูกสาวกลับมาครั้งนี้ก็อยู่ได้ไม่นานยังไงก็ยังต้องจากไปแน่นอน ไม่สามารถทำให้ลูกสาวจากไปด้วยความอาลัยและเป็นห่วงได้ ดังนั้นแม่ของหยวนชิงหลิงเห็นหลูนาหลูกาแล้วแม้ว่าในใจจะตื่นเต้นจนแทบจะทนไม่ไหวอยากเข้าไปกอดเธอทันทีแต่ก็ยังอดกลั้นไว้ถึงที่สุดกลั้นน้ำตาไว้แล้วบีบรอยยิ้มออกมามือสองข้างถูไถกับเสื้อผ้าถึงแล้วเหรอลำบากมาตลอดทางเลยสินะ นางพูดเช่นนี้แต่ก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ค่อยอยู่เล็กน้อยจึงรีบหยิบผักจากในมือพี่ชายของหยวนชิงหลิงกล่าวอย่างสะอึกสะอื้นและสับสนว่าแม่ซื้อผักมาแล้ว แม่เอาไปในครัวก่อนเดี๋ยวจะทำอาหารพวกลูกก็น่าจะหิวแล้ว เธอหยิบผักแล้วเดินไปทางด้านในฝีเท้าเลื่อนลอยและสมองก็สับสนกลับเดินเข้าห้องน้ำแล้วรีบออกมายิ้มให้หยวนชิงหลิงด้วยดวงตาแดงๆดูสิแม่ดีใจจนเลอะเทอะหมดแล้ว เดินผิดทางแล้วฮ่าฮ่า นางพุ่งตรงเข้าห้องครัวทันที ศาสตราจารย์หยวนพยักหน้าให้หยวนชิงหลิงกล่าวด้วยเสียงแหบพร่าไปเถอะ หยวนชิงหลิงเดินขึ้นไปกอดเขาครู่หนึ่งดวงตาฝ้าฟางด้วยน้ำตาจากนั้นก็เข้าห้องครัวไปแล้ว แม่ของหยวนชิงหลิงปิดปากร้องไห้อยู่ในห้องครัวเห็นหยวนชิงหลิงเดินเข้ามาก็รีบเช็ดน้ำตาทันทีแม่แม่ล้างผักล้างผัก หยวนชิงหลิงกอดเธอจากทางด้านหลังมือทั้งสองข้างโอบเอวเธอไว้น้ำตาก็กลั้นไม่ได้ที่จะไหลพรากลงมาแม่คะขอโทษ แม่ของหยวนชิงหลิงก็ระงับการเสแสร้งที่แทบจะพังทลายไว้ไม่ได้แล้วน้ำตาร่วงพรูในพริบตาหันหลังไปกอดเธอไว้ทันทีการคร่ำครวญพรั่งพรูออกมาจากปากกล่าวด้วยความปวดร้าวและคลุมเครือทำให้แม่คิดถึงจนแทบไม่ไหวแล้ว แม่คิดถึงจนแทบไม่ไหวแล้ว จิตใจของหยวนชิงหลิงเกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงขึ้นฉับพลันประโยคนี้ของคุณแม่ราวกับมีดทิ่มแทงเข้าไปบนหัวใจด้านคนเป็นพ่อเป็นแม่รู้ว่าการเกิดตายและจากลาชนิดนี้เป็นความเจ็บปวดสุดแสนสาหัสใน4 ปีที่ผ่านมาความคิดถึงบ้านและการสะกดใจในความคิดถึงบ้านในน้ำตาของคุณแม่พังทลายลงมาโดยสมบูรณ์แล้ว เดิมที่อยู่เหวินเฮาลุกขึ้นยืนด้วยความระมัดระวังอยากทักทายกับพ่อตาแต่ได้ยินเสียงร้องไห้ใจจะขาดดังเข้ามาจากด้านในเขาวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วทันทีเห็นแม่ลูกที่ร้องไห้จนควบคุมตัวเองไม่ได้เขาจึงค่อยๆถอยออกไป เมื่อหันกลับก็เห็นแววตาที่เจ็บปวดของพ่อตาหากบอกว่าก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันอะไรต่อคนในครอบครัวนี้ แต่ตอนนี้จากความผูกพันของคนเหล่านี้ฝังลึกเข้าในก้นบึ้งของจิตใจเขาเขาอ้าปากรู้สึกว่าลำคอก็เหมือนกับอุดตันด้วยก้อนไหมเสียงแหบพร่าสะอึกสะอื้นทำมือเคารพและคำนับลงไปลูกเขยคารวะท่านพ่อตา ศาสตราจารย์หยวนมองดูเขาน้ำตาลูกผู้ชายยากจะกลั้นไว้ได้ชายหนุ่มผู้นี้ได้ประคับประคองลูกสาวขณะอยู่ต่างบ้านต่างมิติทุกอย่างเขามีใจรู้สึกขอบคุณเขากุมมือของหยู่เหวินเฮาเขาทอดถอนใจอย่างหนักเฮือกหนึ่งขอบคุณที่พวกเธอกลับมา พี่ชายของหยวนชิงหลิงเข้ามาเกลี้ยกล่อมออกไปพวกเด็กๆก็วิ่งเข้ามากอดคุณยายแม่ของหยวนชิงหลิงได้เห็นเด็กๆตัวจริงดีอกดีใจทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะแล้วรีบออกไปดูเจ้าแฝดอีกในเหตุการณ์ทั้งหมดเจ้าแฝดเป็นผู้ที่สงบนิ่งที่สุดตั้งแต่เข้าบ้านมาจนถึงตอนนี้พวกเจ้าจะร้องไห้พวกเจ้าจะหัวเราะก็ราวกับว่าไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขา พี่ชายของหยวนชิงหลิงเห็นอารมณ์ความตื่นเต้นเช่นนี้ของทุกคนก็ไม่ทำอาหารแล้วเขาสั่งอาหารในแอปพลิเคชันจากนั้นให้ทุกคนนั่งลงสนทนากัน อยู่เหวินเฮาหยิบของขวัญที่ตัวเองหยิบติดมือมาจากไท่ซ่างหวงทางนั้นออกมามอบให้ทีละชิ้นมีความละอายใจจนเหงื่อตกเล็กน้อย เพราะขณะที่รู้ว่าสามารถกลับมาได้ก็ไม่มีเวลาไปซื้อของขวัญแล้ว ทำได้เพียงเลือกของที่มีอยู่มาอย่างง่ายๆเล็กน้อยเท่านั้น หวังว่าพวกท่านจะไม่รังเกียจ แม่ของหยวนชิงหลิงมองดูเขาอย่างอ่อนโยนของที่เธอให้อะไรก็ชอบ ทีแรกคิดว่าไม่ใช่ของที่ล้ำค่าอะไรใครจะรู้เมื่อเปิดออกดูแต่ละชิ้นกลับมีราคาจนน่าตกใจดวงตาแม่ของหยวนชิงหลิงเบิกโพลงนี่ นี่จะต้องจ่ายเงินมากเท่าไหร่กันล่ะเนี้ย ไม่ได้ใช้จ่ายเงินอะไรอยู่เหวินเฮาเขินอายยื่นดาบให้พี่ชายของหยวนชิงหลิงหยวนบอกว่าวิธีการใช้มีดของท่านพี่เยี่ยมยอด แต่หามีดล้ำค่าไม่ได้ ทำได้เพียงเอาดาบมาให้ท่านพี่เท่านั้น พี่ชายของหยวนชิงหลิงชอบจริงๆหลังจากกล่าวขอบคุณแล้วก็รับมาคิดไม่ถึงว่าจะลับคมแล้วถอนใจและกล่าวยอดเยี่ยมดาบเล่มนี้มีเงินก็ซื้อไม่ได้น้องเขยความคิดนี้ของนายช่างถูกใจฉันมาก ชายหนุ่มคนไหนที่ไม่เคยฝันว่าจะเป็นอัศวินบ้างเขาชื่นชอบแบบสุดๆจริงๆอยู่เหวินเฮาเห็นว่าทุกคนชื่นชอบจริงๆก็แอบโล่งใจโชคดีที่ไม่ได้เสียมารยาทมากนัก เขานึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้อย่างฉับพลันกล่าวต่อหยวนชิงหลิงด้วยความงงงันหยวนไม่ได้พาแม่นมมาเจ้าแฝดจะทำอย่างไร ดวงตาแม่ของหยวนชิงหลิงยังบวมดมบดางกามกลับหัวเราะแล้วกล่าววางใจได้มีนมผงให้เจ้าแฝดดื่มนมผงไปก่อน พี่ชายของหยวนชิงหลิงอุ้มทารกที่นิ่งเฉยทั้งสองหยอกเล่นครู่หนึ่งเงยหน้าขึ้นถามหยวนชิงหลิงน้องสาวพวกเธอสามารถอยู่ได้นานเท่าไหร่ คำพูดนี้ศาสตราจารย์หยวนและแม่ของหยวนชิงหลิงล้วนไม่กล้าถามหยวนชิงหลิงก็ไม่กล้าเอ่ยขึ้นมาก่อน ได้ยินพี่ชายเอ่ยถามขึ้นอย่างฉับพลันทุกคนล้วนนิ่งเงียบครู่หนึ่งสีหน้าล้วนเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อยู่เหวินเฮาก็สังเกตได้ว่าบรรยากาศไม่ดีแต่คำพูดนี้ก็ต้องพูดครั้นแล้วจึงกล่าว3 วันหลังจาก3 วันพวกเราก็ต้องจากไปแล้ว แค่3 วันเองเหรอแม่ของหยวนชิงหลิงกล่าวพึมพำในตาก็แดงก่ำขึ้นมาอีก เธอฝืนทำตัวมีชีวิตชีวาขึ้นมาจับมือของหยวนชิงหลิงแล้วบีบรอยยิ้มที่น่าเกลียดกว่าการร้องไห้ออกมา3 วันก็ดีแม่ไม่คาดหวังมากมายสามารถพบเจอได้ก็ดีแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ